ว้าย หลุดคำใบ้ นางเอกหมอลำสุดแบ๊ว แต่ลับหลังมีพฤติกรรมสุดอึ้ง เมาส์กันสนั่นวงการบันเทิงเลยทีเดียวสำหรับประเด็นนางเอกหมอลำสุดแบ๊วแต่ลับหลังนินทาหัวหน้าคณะ พร้อมบอกใบ้ที่ทำเอาชาวเน็ตหลายคนปักหมุดรอติดตามกันต่อไปเลยทีเดียว โดยเพจคนลูกทุ่งได้โพสต์ว่า นางเอกหมอลำต่อหน้าสุดแบ๊วลับหลังนินทาหัวหน้าคณะหมอลำดัง5พยางค์นางเอกหมอลำดาวรุ่งนอกจากจะร้องเก่งรำเก่งยังนินทาเก่งไม่แพ้กันล่าสุดเจอมือดีแอบบันทึกเสียงเตรียมปล่อยลงโซเชียลให้ชื่อดับสิ้นก็งานนี้เพราะด่าหัวหน้าวงที่เป็นคนว่าจ้างเป็นฉากๆชนิดคนฟังยังสะดุ้งว่าหัวหน้าขนาดนี้เลยเหรอสงสารแต่หัวหน้าวงอุตส่าห์เอ็นดูหนูหน้าตาน่ารักน่าชังแต่ใจนางแคบและเค็มใบให้แคบไปอีกนางเอกหมอลำนางนี้อยู่วงหมอลำ5พยางค์